สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมกับการบวกนะคะ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์และเครื่องเขียนนั่นเอง วันนี้คุณครูมีข้าวโพดมาให้นักเรียนช่วยนับกันนะคะ ว่าคุณครูมีข้าวโพดทั้งหมดกี่ฝักเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนไปช่วยคุณครูนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวเลขแสดงจำนวนได้คือเท่าไหร่คะ 10จากนั้นคุณครูแบ่งข้าวโพดเป็น2กองค่ะ กองแรกมี4ฝัก กองที่2มี6ฝัก เราสามารถเขียนแบบย่อยกับแบบรวมได้ดังนี้ค่ะ ส่วนรวมของเราก็คือ 10 ส่วนย่อยส่วนแรกเราคือ 4 ส่วนย่อยส่วนที่2คือ 6 และเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 10 เท่ากับ 4 บวก 6 ซึ่งส่วนรวมของเราเกิดจากส่วนย่อยสองส่วนมาบวกกันนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง คุณครูบอกว่าคุณครูมีสตรอเบอรี่อยู่ 6 ผล คุณครูแบ่งเป็น2กองค่ะ กองแรกมี 4 ผล กองที่2มี 2 ผล คุณครูสามารถเขียนเป็นส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังนี้ค่ะ ส่วนรวมของเราก็คือ 6 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ โดยมีส่วนย่อยส่วนแรกคือ 4 ส่วนย่อยส่วนที่2คือ 2 ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ 6 เท่ากับใส่ 4 บวก 2 นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่3ค่ะ คุณครูกำหนดส่วนรวมให้เป็นเลข3ค่ะ เราสามารถแยกเป็นส่วนย่อยได้ดังนี้ อันแรกเลยคุณครูแยกเป็น2กับ1ได้ไหมคะ ถูกต้องนะคะ อีกอันนึงคุณครูแยกเป็น0กับ3ใช่ไหมคะ สำหรับส่วนย่อยที่เป็นเลข2กับเลข1เราสามารถเขียนสลับที่กันได้นะคะ จะเอา1ขึ้นก่อน หรือจะเอา2ขึ้นก่อนก็ได้0กับ3ก็เช่นกันนะคะ เราสามารถเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นเราไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนกันดีกว่าค่ะ ในหนังสือเรียนเขากำหนดส่วนรวมให้เป็นเลข6ค่ะ แล้วเขากำหนดส่วนย่อยมาให้ ด้วย 1 ส่วน อย่างอันแรกเลยเขากำหนดให้ 2 ค่ะ อะไรบวกกับ 2 แล้วได้ 6 คะเด็กๆ 4 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ต่อไปส่วนย่อยของ 6 ที่อะไรมาบวกกับ 5 แล้วได้ 6 คะ 1 ถูกต้องไหมคะ สุดท้ายเลยเขากำหนดส่วนย่อยของ 6 ให้เป็น 0 ดังนั้นส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเลข 6 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเขากำหนดส่วนรวมให้เป็นเลข 5 ค่ะ ข้อแรกเลยเขาให้ส่วนย่อยมาเป็นเลข 3 ค่ะ ดังนั้น 3 บวกกับอะไรได้ 5 คะ บวกกับ 2 นั่นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ 5 เท่ากับ 2 บวก 3 ถูกต้องไหมคะ ต่อไปส่วนย่อยเขากำหนดให้เป็นเลข 4 ค่ะ 4 บวกกับอะไรได้ 5 เอ่ย ติ๊กตอก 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 1 ถูกต้องไหมคะ สุดท้ายเลย 5 บวกกับอะไรได้ 5 คะ โอ้เรียนเรื่องบวก 0 มาแล้ว ง่ายๆเลยตอบเท่าไหร่คะ 0 นั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือจะเท่ากับ 5 เท่ากับ 0 บวก 5 นั่นเอง มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ คราวนี้เป็นเลข 9 ค่ะ ส่วนรวมเป็นเลข 9เด็กๆดูซิเขามีส่วนย่อยเป็นเลข 2 ค่ะ อะไรบวกกับ 2 แล้วได้ 9 ถูกต้องนะคะ อะไรบวกกับ 0 แล้วได้ 9 คะ อะไรบวกกับ 7 แล้วได้ 9 เป็นยังไงบ้าง 3 ข้อใช้เวลานิดเดียวเอง ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ ส่วนย่อยเป็น 8 ค่ะ อะไรบวกกับ 8 แล้วได้ 9 คะ 1 อะไรบวกกับ 1 แล้วได้ 9 8 นั่นเอง และยังมีอีกหลายตัวเลขนะคะ ที่สามารถมาจับคู่บวกกันแล้วจะได้ส่วนรวมเป็น 9เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันดีกว่า เขากำหนดส่วนรวมให้เป็นเลข 2 ค่ะ 0 บวกกับอะไรได้ 2 คะ คิดแบบรวดเร็วเลย 2 ถูกต้องไหมคะ ต่อไป 1 บวกอะไรได้ 2 คะ 1ต่อไปอะไรบวกกับ 2 แล้วได้ 2 เอ่ย 0 เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูอีกสัก 2 ข้อค่ะ เขากำหนดส่วนรวมให้เป็นเลข 3 ค่ะ อะไรบวกกับ 0 แล้วได้ 3 คะ 3 อะไรบวกกับ 1 แล้วได้ 3 เอ่ย 2 ทำถูกกันไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเด็กๆที่ยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโออีกหนึ่งครั้งได้ หรือจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใน YouTube หรือในหนังสือเสริมต่างๆก็ได้นะคะ ต่อไปภารกิจของเด็กๆในวันนี้ก็คือต้องทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะทำก็คือในหน้า 59 และก็ 60 ซึ่งคุณครูดูแล้วไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ